จะขึ้นไปได้แบบไหนเราไม่ได้เตรียมตัวไว้เพราะฉะนั้นต้องชัดเจนก่อนคนที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีต้องรู้ก่อนว่า สินค้าตัวนี้เนี่ยเวลาขึ้น กำไรจะต้องร้องขอชีวิตแต่เวลาลงเนี่ย
อืม
เราอะต้องไปร้องขอชีวิตจากตลาดครับเพราะเขาจะลงจนเราทนไม่ไหวลง 8-90% ในระยะเวลา2ปีก็มีบางตัวเนี่ยลงมา 8-90% แล้ว sideway ต่ออีก 3-4 ปี เรียงใต้ๆนิดหนึ่ง คือเขาร้องไห้ครับ ร้องไห้กลางรายการ ซึ่งผมเชื่อว่าเขาถูกผลักดัน ไปอยู่ในจุดที่ ขีดสุด ของผู้ชายคนหนึ่งแล้ว แล้วสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาเขาให้ได้เนี่ย ถ้าเราแก้ให้เขาไม่ได้ อาจจะเป็นจุดจบ ของสภาพทางการเงินของครอบครัวสักครอบครัวหนึ่งซึ่งเขามีทั้งลูก มีเมียที่เขาจะต้องดูแล สุด ซึ่งวันนั้นน่ะผมต้องยอมรับตรงๆนะผมกลัวมาก ถ้าเราให้มุมมองนี้เขาไป
อืม
แล้วเขาเจ็บหนักกว่าเดิม หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงถ้าเราให้มุมมองในการแก้ไขปัญหานั้นเขาไปเนี่ย แล้วเขาหมดตัวล่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเรานี่แหละ
อืม
เขาเนี่ยอยู่ได้หรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้แต่เราจะต้องอยู่ในสภาวะแบบไหนถ้าเกิดเหมือนกับเราเป็นหมออะครับแล้วเราผ่าตัดไปแล้วคนไข้ตาย วันนั้นน่ะผมกลัวมากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือผมไม่เทรดเลยผมนั่งดูนั่งเช็กกราฟว่ากราฟจะขึ้นมาตรงนี้จริงไหมแล้วถ้าขึ้นตรงนี้เนี่ยจะลงกลับตัวไปจริงไหม
เยอะเกินไปนะครับคำถามต่อมาครับพี่ศรีครับถ้าเราอะครับอยากอยู่รอดในตลาดคริปโตเนี่ยครับเราต้องมีแนวคิดอย่างไรแล้วเราควร set up อย่างไรครับ ตัวเราเองอย่างไรครับ
คือต้องแยกประเด็นมาให้ชัดเจนครับว่า เราจะซื้อเนี่ย เราซื้อ ด้วยสาเหตุอะไรในมุมมองของการเป็นนักเก็งกำไรหรือเปล่าหรือว่าอยากเป็นนักลงทุนมีน้องๆหลายคนที่เข้ามาปรึกษาในรายการคลินิกชาวสวนนะครับตอนแรกอะอยากเป็นนักเก็งกำไรย่อลงมาเนี่ยซื้อได้แล้วกะว่าเดี๋ยวขึ้นไปสักประมาณ 5% 10% ฉันก็จะเก็งกำไรก็ซื้อถูกขายแพงได้กำไร 5% 10% ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วในการลงทุนแบบนักเก็งกำไรปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นครับเวลาที่ซื้อซื้อในฐานะของการเป็นนักเก็งกำไรแต่เวลาที่ พลาด คือซื้อแล้วไม่ขึ้นจริงๆตามที่ประเมินไว้เปลี่ยนตัวเองครับเรียกว่าเป็นการผันตัวไปเป็นนักลงทุนซึ่ง mindset แบบนี้เนี่ย เวลาที่เราไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับว่าเราจะซื้อเพื่อสะสมเพราะฉะนั้นการสะสมของเราจะเป็นในระยะเวลา5ปี10ปี15ปีที่เราจะถือสินค้าหรือถือสินทรัพย์ตัวนี้ไปจังหวะที่ราคามันไม่ได้เป็นอย่างใจเราเนี่ยและเราไม่ได้เตรียมตัวไว้เพราะเราอยากเป็นนักเก็งกำไรใช่ไหมแต่จะต้องมาเป็นนักลงทุนน่ะไม่รู้เลยว่า Mindset ของการเป็นนักลงทุนเนี่ยจะต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นเราต้องชัดเจนก่อน ว่า
อืม
เราจะเป็นนักเก็งกำไรหรือว่าจะเป็นนักลงทุนแล้วการประกอบร่างการเป็นนักเก็งกำไรเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างมีการ manage เงินยังไงมีการมองเรื่องทำ risk management ยังไง money management รวมถึงการใช้งาน stop loss แบบชัดเจน ตรงไหนที่เราผิดแผนละเรา stop loss ออกไปแล้วเราก็มาดูอีกทีนึงว่าเราพลาดอะไรในมุมมองที่เราประเมินไว้จะใช้เทคนิคอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องมีจุดที่เราต้องเอาตัวออกมาจากการที่เราผิดพลาดมันเรียกว่าการหยุดความเสียหายครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยปล่อยให้ความเสียหายนั้นล่วงเลยไปอย่างเช่นตอนนี้น้องๆหลายคน ติดดอยทั้ง Bitcoin ทั้ง Alternate Coin บางตัวเนี่ยซื้อมาราคา$200ปัจจุบันเหลือ$15ครับมันอยู่เลยจุดที่จะซื้อ มันอยู่เลยจุดที่จะ stop loss หรือหยุดความเสียหายนั้นมาไกลมากแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเหลือแต่ความทุกข์ครับ เหลือแต่ความทุกข์นั่งเปิดกราฟดูทุกวันราคาเมื่อไหร่จะขึ้นราคาเมื่อไหร่จะขึ้นมันไม่ขึ้นหรอกครับถ้ามันจะไม่ขึ้นยังไงมันก็ไม่ขึ้นเพราะว่า mindset เราเป็นการเก็งกำไรแต่วันนี้
ครับ อืม
เราจะต้องมาเป็นนักลงทุนซึ่งเราไม่ได้อยากจะลงทุนเหรียญนี้เพราะเราไม่ได้เชื่อมันมากหรอกครับ ไม่ได้เชื่อว่าสินค้าหรือสินทรัพย์ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวอนาคตต่อไปอ่ะมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้แบบไหนเราไม่ได้เตรียมตัวไว้เพราะฉะนั้นต้องชัดเจนก่อนคนที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีต้องรู้ก่อนว่า
อืม
สินค้าตัวนี้เนี่ยเวลาขึ้น กำไรจะต้องร้องขอชีวิตแต่เวลาลงเนี่ย
อืม
เราอะต้องไปร้องขอชีวิตจากตลาดครับเพราะเขาจะลงจนเราทนไม่ไหวลง 8-90% ในระยะเวลา2ปีก็มีบางตัวเนี่ยลงมา 8-90% แล้ว sideway ต่ออีก 3-4 ปี ก็มี
อืม
เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราเลือกครับ ว่าเราจะลงทุนในรูปแบบไหนเราซื้อมาทำไมถ้าซื้อมาเพื่อเก็งกำไรต้องอยู่แบบนักเก็งกำไรถ้าจะซื้อมาเพื่อเป็นนักลงทุนต้องคิดให้เป็นเหมือนนักลงทุนครับ
ขอบคุณครับพี่ศรีครับ อันนี้ขออนุญาตมาถามคำถามต่อมาเลยเพราะเมื่อกี้พี่ศรีพูดถึงคลินิกชาวสวนนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในรายการที่ เรียกว่ามีคนติดตามเยอะนะครับแล้วก็เป็นคล้ายๆกับ Club Friday แห่งวงการคริปโตนะครับมีผู้เข้ามาถามทุกศุกร์เลยมากมายนะครับและอยากถามพี่ศรีครับตั้งแต่ทำรายการคลินิกชาวสวนมาเนี่ยนะครับ เจอเคสไหนครับที่พี่ศรีหนักใจที่สุดครับ ที่มีคนมาถาม
ย้อนกลับไปตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงปลายปี 2022 ผมยังจำความรู้สึกของวันนั้นได้เลย คือผม ผมจะประกาศ กับน้องๆที่ติดตามครับว่าวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่ผมเล่นกับลูกวันนั้นเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยผมจะไม่ทำอะไรเลย เพราะว่าเราทำงานเต็มที่นะในฐานะของการเป็นนักลงทุน นักเก็งกำไรนักเทรดคนทำ
ครับ
Content แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้แบบฟรีๆกับคนทั่วไปเพราะฉะนั้น ทั้ง5วัน6วันเนี่ยคือมันแน่นมาก คือผมแทบจะบอกเลยว่าแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรอย่างอื่นเลยในช่วงตอนที่ตลาดพีคๆด้วยนะครับช่วงนั้น
อืม
ซึ่งคนก็จะมาติดต่อสอบถามหรือมาติดตามมาเยอะมากมันก็จะประกาศไว้ว่าวันอาทิตย์ ไม่ทำงานนะไม่รับปรึกษา วันนั้นมี message หนึ่งส่งมา
อืม
เขาบอกว่าเขากำลังจะหมดตัว อันนี้เป็นถ้าใครที่ไปติดตามในช่องผมไปหาดูในคลิปที่ติดดอย Ethereum นะครับติดลบเยอะๆเลยอะแล้วก็ เป็นเคสแรกเลยครับพี่คริส คือผมตกใจมากเพราะคนที่โทรมาถามมาเป็นผู้ชาย
ครับผม
แบบถ้าฟังจากน้ำเสียงคือเป็นผู้ชายตัวใหญ่เป็นสำเนียงแบบ คนที่อยู่ทางภาคใต้นะเป็นสำเนียงใต้ๆนิดนึง คือเขาร้องไห้ครับ ร้องไห้กลางรายการ ซึ่งผมเชื่อว่าเขาถูกผลักดัน ไปอยู่ในจุดที่ขีดสุด ของผู้ชายคนหนึ่งแล้วเป็นเราอะเราจะโทรไปร้องไห้ กับคนที่เราไม่รู้จักเลยอะเป็นผมก็
อืม
เราก็ไม่น่าจะทำแบบนั้นในห้องนั้นเนี่ยมีคนอยู่ใน Discord นะครับคนที่ร่วมฟังอยู่ด้วยเนี่ยประมาณสัก 700-800 คน
อืม
เจ้าของเคสเนี่ยคุยกับผมเขาร้องไห้ 2-3 ครั้ง แล้วสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาเขาให้ได้เนี่ย ถ้าเราแก้ให้เขาไม่ได้ อาจจะเป็นจุดจบ
อืม
ของสภาพทางการเงินของครอบครัวสักครอบครัวหนึ่งซึ่งเขามีทั้งลูก มีเมียที่เขาจะต้องดูแลวันนั้นเนี่ยคือผมต้องตีกราฟ แล้วก็ ต้องบอกจุด ที่เขาจะต้องเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปใน position ซึ่งไม่ดีเลย ในชุดของการลงทุนนั้นซึ่งแย่มาก เราจะต้องให้เขาเพิ่มความเสี่ยงเข้าไป เพื่อให้เขาไป
ครับ
cut loss ในกรณีที่กราฟเนี่ยมันกลับตัวให้เจ็บน้อยที่สุด ซึ่งวันนั้นน่ะผมต้องยอมรับตรงๆนะผมกลัวมาก ถ้าเราให้มุมมองนี้เข้าไป
อืม
แล้วเขาเจ็บหนักกว่าเดิม หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงถ้าเราให้มุมมองในการแก้ไขปัญหานั้นเข้าไปเนี่ย แล้วเขาหมดตัวล่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเรานี่แหละ
อืม
เขาเนี่ยอยู่ได้หรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้แต่เราจะต้องอยู่ในสภาวะแบบไหนถ้าเกิดเหมือนกับเราเป็นหมอครับแล้วเราผ่าตัดไปแล้วคนไข้ตาย วันนั้นนะผมกลัวมากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือผมไม่เทรดเลยผมนั่งดูนั่งเช็คกราฟว่ากราฟจะขึ้นมาตรงนี้จริงไหมแล้วถ้าขึ้นตรงนี้เนี่ยจะลงกลับตัวไปจริงไหม จนเขาประสบความสำเร็จครับ
อืม
ในจุดที่ ต้องบอกว่าต้องซื้อถัวนะครับต้องซื้อถัวเพื่อปรับค่าเฉลี่ย entry ในต้นทุนขึ้นมา
ครับ
เขาถัวตรงนั้นแล้วกราฟกลับจริงๆถ้าใครไปดูจะเป็นราคา Ethereum ที่ประมาณสัก $3,400 ซึ่งเป็นโอกาสสุดท้ายครับ ของเขาถ้าเขาไม่ถัวตรงนั้นราคา ไม่รอด
ครับ
เขาก็จะ
อืม
มีโอกาสที่จะหมดตัวและถ้าเขาถัวตรงนั้นแล้วกราฟไม่เป็นอย่างที่เราก็ได้แต่ประเมินนะครับในกรรมวิธีของเรา แล้วถ้ามันไม่เป็นแบบนั้นนั่นน่ะเป็นจุดที่
อืม
ผมลำบากใจมากๆมันไม่ใช่แค่แบบขาดทุนแสนสองแสนแล้วก็ยังมีเงินต่อไปได้เขาเอาเงินทั้งหมดในชีวิต มาเล่นครับ
อืม
ซึ่งถ้าเขาหมดตรงนี้ไปคือเขาหมดจริงๆหมดแบบหมดเลยแล้วลูกเมียเขาจะอยู่ยังไงลูกเขาจะมีตังค์มีเงินส่งลูกไปเรียนหนังสือไหมวันนั้นนะครับเป็นเคสที่ผมหนักใจมากๆ
โอเคครับขอบคุณพี่ศรีที่แชร์ตรงนี้ครับเพื่อนๆบอกว่ามีคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับวันนั้นบีบหัวใจมากนะครับนี้อยากถามต่อในเคสนึงครับพี่ศรีครับอย่างที่พี่ศรีบอกไม่อยากจะแนะนำให้เขาต้อง ถัวความเสี่ยงเพิ่มแต่ว่าอย่างนี้ในเคสนี้ทำไมถึงต้องแนะนำงั้นเหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่าเคสที่มาถึงมือหมอแล้วมันแบบ อาการมันไม่ไหวแล้วจริงๆเหรอครับนี่เป็นทางออกเดียวที่ทำให้เขารอดได้ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเขาจะแค่ถือ position เพื่อไปรอให้มันเด้งแล้วไป cut loss เนี่ย loss เขาที่มันเด้งแล้ว cut เนี่ยมันจะเป็น loss ที่ใหญ่เกินไป ถ้าเขาไม่ถัวอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่ศรีครับ
ถูกต้องครับถ้าเขาไม่ถัวเนี่ยราคา
อืม
ที่ขึ้นมาที่ $3,400 จะไม่ได้ถึงจุดที่เขาจะต้องจ่ายค่าเรียนทุกครั้งในการปรึกษาพวกนี้
อืม
ในเคสประมาณนี้นะครับที่ position มีปัญหาผมต้องถามว่าพร้อมจ่ายค่าเรียนเท่าไหร่
ครับ
ไม่ต้องจ่ายค่าเรียนกับผมไม่ต้องจ่ายค่าปรึกษาอะไรกับผมเลยเขาต้องจ่ายค่าเรียนนี้กับตลาดเพราะตลาดเป็นครู ที่สอนเราวันนั้นเขาก็มีจุดหนึ่งซึ่งถ้าคำนวณออกมาแล้วครับทำตามกระบวนการทุกอย่างเนี่ยเขาจะได้จ่ายค่าเรียนประมาณสัก
อืม
150,000 บาท ที่ ราคา ที่ราคา Ethereum เนี่ยขึ้นไปที่ 3,400 ถ้าเขาไม่ถัวมาที่ข้างล่างหลุมข้างล่างหลุมนั้นครั้งสุดท้ายเขาจะไม่ได้ออกที่ 3,400 แล้วราคา ไปเปิดดูกราฟดูนะครับใครที่สนใจจะติดตามเคสนี้ราคาขึ้นมา 3,400 เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ลงไปที่
อืม เข้าใจพี่ศรีเลยครับอืม ครับ
700-800 คือเขาจะหมดตัว นะครับ
ครับพูดง่ายๆคือถ้าไม่ถัวเนี่ยจุดที่ขึ้นมาเนี่ย
ต้องเป็น
ยัง loss มันยังเยอะไปกว่าที่เขาจะสามารถรับค่าเรียนนั้นได้ใช่ไหมครับแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเขาไม่ถัวจริงอย่างที่พี่ศรีตีกราฟแนะนำไปเนี่ยเขาหมดอกเหมือนเป็นประตู สุดท้ายแล้วที่จะออกจริงๆใช่ไหมครับพี่ศรี
ใช่มันเหมือนประตูสุดท้ายจริงๆเลยครับ
วันนั้น 3,400 อืม
ดังนั้นนะ ถ้าไม่ทำตอนนั้นณวันนั้นณจังหวะราคาในสวิงนั้นเลยก็คือไม่มีโอกาสอีกแล้วครับ
ได้ครับพี่ศรีงั้นอันนี้แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าการ position การ sizing เนี่ยมันสำคัญมากนะครับพี่ศรีไม่แน่ใจว่ามีอะไรจะเสริม เป็นบทเรียนจากเหตุการณ์นี้ได้ไหมครับเรื่องของการ sizing position เนี่ยครับ
คือคนทั่วไปที่เข้ามาครับเรามองแต่ในรูปแบบของการที่เรา ลงเงินเท่านี้ เราจะได้กำไรเท่าไหร่ เรามองกันในรูปแบบนั้นอย่างเดียวเพราะฉะนั้นการเพิ่มไซซ์ของ position เข้าไปเรื่อยๆ มันจะมีจุดหนึ่งครับ ที่ mindset หรือว่าสภาวะทางจิตของเราเนี่ยมันไม่สามารถรับกับ position size ไม่ว่าจะเป็นในตลาด Forex ก็อาจจะเป็น lot ในตลาดหุ้นเป็นเงินที่เราลงทุนไปหรือว่าจะเป็นในตลาด Cryptocurrency ในฝั่งของตลาด Futures นะครับ ว่าเป็น position size ขนาดไหน เมื่อ position size มันโตเกินกว่าที่ สภาพจิตของเรา จะสามารถครองสติ ในการถือ position นั้นได้ เราจะเป็นเหมือนคนที่ ไม่รู้เลยครับว่าตรงนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงหลายๆเคสที่คุยกับผมเนี่ยจะมีอาการทางจิตเลยนะครับคนที่เทรดในตลาดฟิวเจอร์สในคริปโตเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมีภาวะทางจิตในชั่วขณะหนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็น panic ไม่ว่าจะเป็นอาการการพูดวน หลายๆครั้งเนี่ยเขาจะถามผม ทุก5นาทีระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ยแล้วเราก็คุยปรึกษาปัญหากันเขาจะถามคำถามเดิม ถามอีกแล้วซึ่งเมื่อกี้ผมตอบไปแล้วซึ่งผมรู้เลยครับว่าสภาวะทางจิตเขาหลุดไปแล้ว ซึ่งมันเป็นสาเหตุมาจากการหนึ่งก็คือการ
อืม
overtrade หรือการถือ position ที่ใหญ่เกินกว่าที่ตัวเราเนี่ยจะรับผิดชอบไหวแล้วพอการขาดทุนตัวเลขโชว์การขาดทุนนั้น มันอยู่ในจุดที่เรารับไม่ได้ เราจะอยู่ในจุดที่เราจะ cut ตรงนี้ก็ไม่ได้จะ stop ตรงนี้ก็ไม่ได้จะเอายังไงดีจะ cut ตรงนี้เหลือเงินนิดหน่อยก็กลัวว่าเดี๋ยว cut เสร็จแล้วมันจะลงถ้า cut เสร็จถ้าไม่ cut ก็กลัวว่ามันจะขึ้นไปเงินลงทุนที่ใส่เข้ามาทั้งหมดที่เป็นเงินที่เสียไม่ได้ จะหมดตัว ไปเลยซึ่งมัน
ครับ
จะอยู่ในจุดที่ต่อให้เรามีการประเมินทางเทคนิคยังไงก็ตามเราไม่สามารถครองสติเพื่อตัดสินใจ อะไรได้แล้วผม อยู่กับน้องๆที่มีปัญหาพวกนี้มาเป็นพันคนนะครับที่ปรึกษามาเป็นพันๆคนซึ่งมีปัญหาในรูปแบบเดียวกันก็คือเอาเงินที่เสียไม่ได้ครับ มาลงทุนเอาเงินที่เสียไม่ได้มาลงทุนไม่พอนะครับ
อืม
ไม่มีจุดตัดขาดทุนที่ชัดเจนอีกว่าถ้าตรงเนี้ยแล้วยอมแพ้เพราะเป็นเงินที่เสียไม่ได้ก็จะต้องไม่มี stop loss ไม่มีการตัดขาดทุน มันเลยกลายเป็นจุดที่ เราจะต้องเสียทั้งหมด และเป็นเรื่องที่น่าสงสารมากนะครับใครที่คิดจะเข้ามาในตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดคริปโตตลาดหุ้นตลาดอะไรก็แล้วแต่ครับเราจะต้องรู้ครับว่าถ้าเราเสียเนี่ยเรายังดำเนินชีวิตการเป็นนักลงทุนของเราต่อไปได้ไม่ว่าจะเอาเงินในรูปแบบไหนมาถ้าเงินที่มันเป็นเงินที่เสียไม่ได้
ครับ
อย่างเช่นอาทิตย์หน้าจะต้องจ่ายค่าเทอมลูกเอ๊ะแวะเอาเงินตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมาทำให้มันเป็น
อืม
มีผลกำไรออกมาตรงนี้ไหมเชื่อไหมครับว่าจริงๆบางทีตลาดมันไปในทิศทางที่เราประเมินจริงๆแต่มันไม่ได้ไปในวันที่เราจะ ปิด position หรือว่าจะขายสินค้าสินทรัพย์ตัวนั้นได้แล้วสุดท้ายเนี่ยราคามันแค่ย่อลงมานิดหนึ่งเราก็ต้องตัดขาดทุนเพราะว่าเราจะต้องเอาเงินไปใช้
อืม
เรารอไม่ได้เป็นลักษณะของการใช้เงินร้อนเงินร้อนไม่จำเป็นต้องเป็นเงินกู้ด้วยซ้ำนะครับก็คือ
อืม
มีจุดเวลาที่เราจะต้องใช้พวกนี้จะทำให้ต่อให้เรามีเทคนิคต่อให้เรามีขั้นตอนในการประเมินทางเทคนิคที่ดีแล้วด้วยซ้ำแต่พอมันเป็นเงินร้อนพวกนี้ เรานั่นแหละจะอยู่ไม่ได้ครับ
อืม ครับพี่ศรีมันเหมือนกับเริ่มถ้าเป็นเงินร้อนเนี่ยมันเหมือนกับเข้ามาในตลาดซึ่งก็ยากอยู่แล้วเนอะแต่เรามาด้วยแบบ
อือฮึ
ด้วยข้อเสียเปรียบนะครับเรียกว่าอย่างนั้นน่ะคือคนเขาถือปืน ใหญ่มารบกันแต่นี่เรา <chuckles> อาวุธที่เราพกมาคือแบบโอ้ ยิ่งมีภาระนะครับเป็นปืนเล็กๆเข้ามานี่ไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่าเป็นจุดแรกเลยนะครับที่ต้องปรับนะครับหากจะอยากชนะตลาดนี้ได้นะครับ วันนี้รบกวนเวลาพี่ศรีเยอะมากครับขอฝากเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันครับพี่ศรีครับอันนี้นะครับแล้วก็เพื่อให้พี่ศรีได้ทิ้งท้ายกับแฟนๆด้วยนะครับอันนี้คือ พี่ศรีพูดถึงเรื่องของ Bitcoin halving นะครับเยอะแล้วแต่ในขณะเดียวกันก็ได้เตือนถึงความเสี่ยงว่ารอบ cycle เนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่ยังไม่ใช่ bull run นะครับอาจจะมีการ correction ครั้งใหญ่นะครับเพราะฉะนั้น3สิ่งครับอาจจะอยากให้พี่ศรีฝากแฟนๆรายการไว้นะครับว่าอยากจะบอกอะไรให้คนที่กำลังจะสนใจ ลงทุน Bitcoin ในครั้งนี้นะครับช่วงที่แบบเฮ้ย hype ของ halving กำลังจะมานะครับอาจจะเป็นการ wrap up ของวันนี้สักทีหนึ่งครับ
โอเค คือการที่เราจะเป็นคนที่มาลงทุนเป็นคนที่มาเก็งกำไร เราต้องเชื่อในสินค้าในสินทรัพย์ตัวนั้นเสียก่อน สำหรับผมนะครับ ถ้าเราไม่ได้เชื่อว่าวันหนึ่งบิตคอยน์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปอย่างสิ้นเชิงในทั้งระบบการเงิน โลกนี้หรือว่าในสถานะของการเป็น National Reserve หรือว่าเข้ามามีบทบาท อย่างมากเพราะมันเป็นเงินก็ได้เป็นสินค้าก็ได้ซึ่งวันนี้เรายังไม่รู้เลยว่า Bitcoin เนี่ยจะเป็นอะไรกันแน่แต่เราเชื่อครับ
อืม
ว่าโดยสภาวะของเรื่อง Fundamental ของ Bitcoin เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครมาแทรกแซงในระบบ ของมันได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อว่า
อืม
Bitcoin จะมาเปลี่ยนโลกนี้ระหว่างที่เรากำลังเก็งกำไร กับสินค้าสินทรัพย์ตัวนี้อยู่ผมบอกเสมอน้องๆในห้องว่าหลายๆคนเทรด Futures แต่ไม่เคยซื้อ Bitcoin เลย ถ้าเราเชื่อ ระหว่างที่เราดำเนินการเป็นนักเก็งกำไร เพื่อหาเงินหา
ครับ
cash flow ถือว่าเป็นงานของเรา ลองแบ่งเงินสักเล็กน้อยครับ เป็นเงินที่เรา ถือได้อย่างยาวนาน เป็นเงินที่เป็นเงินเย็นจริงๆ หลายๆคนเทรดได้กำไรมา 1,000 บาท ลองไหม สัก 100 บาท สัก 150 บาท หรือ 200 บาท มาซื้อสินค้าตัวนี้ ในจุดที่เราจะต้องฝึกละ ว่าเราจะเป็นนักลงทุนได้ยังไง ผมเชื่อเสมอครับว่าถ้าเราไม่รู้ ถ้าเรา ไม่ได้มีความชำนาญมากๆ เราอย่าไปรู้มากกับการ อยู่กับ Bitcoin เป็นตัวอย่างหนึ่งก็คือพี่ชายผมครับ ไม่รู้มากเลย ซื้ออย่างเดียว ซื้อโทรมาถามว่าซื้อตอนไหน ตรงนี้ซื้อได้ไหม ตรงนี้พอซื้อได้ไหม
อืม
แล้วเขาก็ซื้อเก็บไป ตอนนี้มี Bitcoin จำนวนไม่น้อยครับ ที่เขาถืออยู่ แล้วก็ไม่มีความที่จะไปพยายามจะไปเก็งกำไรในเงินก้อนนี้นะครับ ในสินค้าสินทรัพย์ก้อนนี้ที่เขาออมไว้ ไม่พยายามจะไปซื้อถูกขายแพง เดี๋ยวตอนนี้ราคาขึ้นนะ สมมติถือสปอตบิตคอยน์ถือเหรียญบิตคอยน์ไว้ขึ้นมา 30,000 เนี่ย เดี๋ยวมีคนบอกว่าเดี๋ยวมันจะย่อนิดนึง เฮ้ย ขายตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวมันย่อลงมา แล้วซื้อได้เหรียญเพิ่มขึ้น ผมถามว่ารู้ได้ยังไง ว่ามันจะย่อจริง รู้ได้ไงว่าเดี๋ยวมันจะไม่ขึ้นต่อไปอีก แล้วถ้ามันขึ้นไม่ย่อเลยล่ะ คุณทำยังไงเพราะฉะนั้นพยายามจะแบ่งครับ
อืม
แบ่งเงินสักก้อนหนึ่ง ซึ่ง ผมจะใช้คำว่ายังไงดี ถือให้โง่ที่สุด ถือให้โง่ที่สุดครับ ซื้อสะสมไปเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ generate ความร่ำรวย มันอาจจะไม่ได้สร้างความร่ำรวยของเราในชั่วข้ามคืน ในชุดของการเป็นนักสะสม นักลงทุน Bitcoin อาจจะต้องวัดกัน 5 ปี 10 ปี ข้างหน้านี้ ผมถามคำเดียวว่ารอได้ไหม รอ 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปี รอได้ไหม น้องๆหลายคนที่มาติดตาม ที่มาเป็นนักลงทุน Bitcoin ตอนนี้ อายุ 16 17 อายุ 20 คุณรอแค่ 10 ปีเอง ผมนี่แหละ อาจจะอยู่ไม่ถึง อาจจะรอไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่ผมก็จะรอต่อไปว่า 5 ปี
อืม
10 ปี 15 ปี 20 ปี ส่วนของที่เป็นส่วนของการเก็บออมตรงนี้ ซึ่งนอกเหนือจากการเก็งกำไรนะครับ มันจะนำพาชีวิตผม Bitcoin จะนำพาชีวิตผมให้ก้าวไปในระดับไหน ซึ่งเป็นจุดที่ยังเป็นเครื่องหมายคำถาม แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าสินทรัพย์ ตัวนี้ สินค้าตัวนี้ก็คือ Bitcoin นี่แหละ วันหนึ่งจะเข้ามาเปลี่ยนโลก เหมือนที่ผมไปเจอ Bitcoin มาตั้งแต่ปี
ครับ
2010 จากอีเมลจาก คนปริศนาคนหนึ่งซึ่งส่งตัวPDF มาให้แผ่นหนึ่ง ซึ่งเป็น White Paper ของ Bitcoin วันนั้นผมนั่งอ่าน ผมรู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ย ไอ้ BTC หรือว่า Bitcoin ตัวนี้ ซึ่งวันนั้นยังไม่มีใครรู้จักเลย วันหนึ่งจะเปลี่ยนโลก วันนี้มันได้เปลี่ยนโลกไปในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
แต่ผมเชื่อว่ายังไม่สุด นะครับ ถ้าเชื่อแบบนี้ เชื่อแบบเดียวกันในสินค้าตัวนี้ ลองเก็บไว้สักนิดหนึ่ง เก็บไว้ในจุดที่คุณเก็บได้จริงๆ แล้วคุณไม่ต้องร้อนรนกับการที่จะพยายามซื้อถูกขายแพง เก็บ แล้ววันหนึ่งเรามาวัดกันว่า 5 ปี 10 ปี 15 ปี 20 ปีจากนี้ สินค้าตัวนี้ ราคาจะเป็นแบบไหน เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ฝากไว้แค่นี้ครับ
โอ้ขอบคุณพี่ศรีมากครับ อันนี้นะครับเป็นคำฝากจากพี่ศรีนะครับในเรื่องของการลงทุนนะครับแล้วก็ ได้ประโยชน์มากนะครับแต่ว่าอย่างพี่ศรีเนี่ยครับ ไทม์ไลน์ในการเก็บบิตคอยน์เนี่ย วันนี้พี่ศรีมองไว้นานเท่าไหร่แล้วมันจะมีจุดไหนไหมครับที่พี่ศรีอาจจะขายมันออกมาครับ
คือผมก็มีเป้าเนาะว่าถ้าผม มีทรัพย์สิน มากพอในการที่ผมจะ อยู่กับ ผลตอบแทน 3% 5% ต่อปีได้
อืม
วันนั้นทรัพย์สินดิจิตอลทุกอย่างที่สะสมมา 10 ปีเนี้ย บิตคอยน์เหรียญ alternate coin อย่างอื่น ถ้าได้เป้าแล้วครับ ผมก็จะขายทั้งหมดทิ้งแล้ว ก็จะเลิก เทรดเลิกสนใจเรื่องการลงทุนทั้งหมดก็จะไปใช้ชีวิตแบบสงบสงบแต่ว่ามันต้องใช้เงินค่อนข้างสูงครับกับการอยู่กับผลตอบแทนแบบความเสี่ยงต่ำมากๆ 3% 5% แล้วอยู่ได้ก็ต้องให้บิตคอยน์ราคาขึ้นไปสูงสักนิดหนึ่งนะครับ
อืม
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ Trader KP ด้วยนะคะ